ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเปิดงานการขับเคลื่อนสระบุรี sandbox ชาววังม่วงร่วมใจงดเผาไร่อ้อย รวมพลังสร้างเมืองคาร์บอนต่ำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายบัญชาชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมนางจิตนันท์ชาวรินทร์นายกเหล่ากาชาดนายยุทธนาโพธิวิหกปลัดจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการพื้นที่ไร่อ้อยโดยมีนายประกาศิษย์สารเสนนายอำเภอวังม่วงและนายกสมาคมชาวไร่อ้อยกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันอำเภอวังม่วงประชาชนร่วมกิจกรรมสร้างความร่วมมือระหว่างกัน ทุกภาคส่วนในพื้นที่ งดเผาไร่อ้อยซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษทางอากาศสร้างความตระหนักรู้กระตุ้นให้เกิดการปรับเปลี่ยนการปลูกและเก็บเกี่ยวอ้อยอย่างยั่งยืนเพื่อจะนำไปสู่ความสร้างเมืองให้ปลอดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตมลพิษการสาธิตกระบวนการกำจัดซากอ้อยกระบวนการจุลินทรีย์ไม่ใช้การเผาผลิตภัณฑ์ชีวมวลจากซากอ้อยโดยไม่ใช้การเผานำใบอ้อยมาอัดเป็นเม็ดการกระตุ้นการปลูกการปรับเปลี่ยนยั่งยืนก็ป้องกันไฟป่าอีกทางหนึ่งนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีคุณภาพชีวิตดีคนสระบุรีไม่ทิ้งกันเป็นการขับเคลื่อนสระบุรี sandbox อีกด้วยไทยอัสดาธรเจ้าของโรงงานน้ำตาลให้การสนับสนุนอุปกรณ์นายเนรมิตเชนศรีกำนันอำเภอวังม่วงกล่าวว่า
เป็นเขตอำเภอม่วงเนี่ยประมาณสองหมื่นกว่าไร่นะครับ ครับ ใช่ใช่ครับ ซึ่ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ตัดสดแต่มีบางเปอร์เซ็นต์ที่ยังมีไฟไหม้ก็สาเหตุเกิดจาก ไฟที่ลามเข้าไปเป็นไฟป่าอะไรทั้งหมดนี้